เอ้ยสวัสดีครับผมเอจากนักเดินทางตัวใหญ่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน marmaraistanbul นะครับ วันนี้ผมจะพาไปกินอาหารตุรกีที่ร้านเนี้ยผมเคยมากินหลายรอบแล้ว และเป็นร้านที่โคตรเจ๋ง แล้วก็มีความ local แบบเยอะมาก เดี๋ยวมาดูว่าผมกินอะไรแล้วเดี๋ยวข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูครับพนักงาน friendly มากไป นี่วันนี้ exclusive โคตรๆนะเขาอนุญาตให้ผมเข้าไปในครัวเลยนะ เพื่อไปถ่ายว่าเขา ทำอะไรบ้างและทำกันไง เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดู Yeah โอ้ย it's okay, no problem. นี่เขาจะช่วยผมถ่ายด้วยเมื่อกี้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอถ่ายเองเพราะว่าจริงๆมันเป็นสไตล์ของช่องเราอะ นี่ดูเนื้อดูเนื้อ ไก่นะ อันนี้คือไก่นะคุณ โอ้โห แน่นๆเลยแน่นๆเลย
และขั้นตอนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการทำชาวาม่า place มันก็คล้ายๆกับชาวาม่าที่เราเคยได้ดูกันไปใน EP ที่แล้วนะครับ แต่ว่าความต่างคือเราจะไม่เอามาห่อแป้ง เขาจะหั่นลงมาเลยแล้วก็เสิร์ฟในจานที่มีไก่มีผักแล้วก็มีแป้งให้เราไปทานเองได้แบบที่เราชอบเลยครับ
โอเค ก็บางส่วนนะถึงที่โต๊ะแล้วตอนนี้ชาวาม่าไก่ที่โต๊ะละนี่พี่นุกเอากล้องลงมาดูเลย
ชวามาเพลส
ถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อยโอเค เนี่ย
แต่เราห่อเอง
ชาวาม่าเป็นชาวาม่า place เป็นตัวห่อเองครั้งที่แล้วผมพาไปดูชาวาม่ามาแล้ว ซึ่งก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันห่อมาให้ ซึ่งเนี่ยเป็น place เราต้องมาห่อเอง ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อร่อยมาก แต่ที่อร่อยของผมจริงๆอ่ะคืออีกตัวหนึ่งยังไม่มา แต่เดี๋ยวจะชิมตัวนี้ให้ดูก่อน แต่ระหว่างรอเนี่ยเขากินกันไปแล้วแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตามเดี๋ยวเราค่อยตาม และก่อนอื่นนี่ขอนี่เลย ชิมข้าวโพดก่อนเลยข้าวโพดอะไรไม่รู้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย มันคือข้าวโพดอะไรไม่รู้เนี่ย
ข้าวโพด
คืออะไรมึงสั่งอะไรมามันคืออะไร
ข้าวโพดเม็ด
เฮ้ยชื่อเมนูข้าวโพดเม็ดดูสุขภาพดีไม่เอาไม่ชอบเอามากไป ไก่นะแล้วก็ไก่อ่อน อ่ะแล้วก็นี่ใส่พวกหอมแดงพวกผักนิดหน่อยนิดหน่อย เฮ้ยมันยังไม่ได้ซอส garlic มาให้เราเลยนี่
ให้แล้วมึงลืม
ขอโทษขอโทษ
มึงต้อง
โทษโทษ ปาด garlic นิดหน่อยไม่นิดอะ
ขอดูใกล้
ไม่นิดอะ นี่เลย อ่ะคุณนะ
ช่ำ
อ่ะแหนมเนือง กินแหนมเนืองเบิ่มเบิ่มอ่ะเรือ อ๋อ
ผมต้องคำเดียวเลย
เป็นไงฮะ
อร่อยเฮี้ยๆ คือ ร้านชาวาม่าข้างนอกอ่ะ มันอร่อยมันถูกอยู่แล้วเว้ยแต่ข้อดีของชาวาม่าเลยคือเราห่อเองอยากได้ไก่เยอะแค่ไหนซอสเยอะแค่ไหน จากถ้ากินอย่างเดียวมันก็จะพูดเฮี้ยอะไรกูเลยอ่ะ มันก็จะพูดเฮี้ยอะไรกูเลยกินอย่างเดียวแล้ว
พูดแล้วไง
ฮัมมูสนี่มันคือยังไงวะบุ๋ม
พริกพีคือถั่วลูกไก่เอามาปั่นใส่น้ำมัน
เท่านั้นนะ
ใส่เกลือ ใช่
มันเป็นหนึ่งในเรียกว่าจะเรียกว่าแกงได้ไหม ต้องเรียกว่าอะไรถ้าจะนิยามมัน
ตัวปั่นตัวบด
ไม่ใช่หมายถึงว่า สำหรับบนโต๊ะอาหารนะจะต้องเรียกมันว่าเป็นประเภทไหนแกงหรือ
ไม่ appetizer
น้ำจิ้ม เป็น appetizer
appetizer
มันบดอ่ะ
Yes.
ฝรั่งเป็นมันบดอ่ะ
feel นั้น feel นั้น และที่เห็นว่าแบบเนี่ยตอนเนี้ยที่เห็นว่า feel เราแบบไม่ได้แบบกินครั้งแรกแล้วแบบอู้ว้าวเลยครั้งที่3แล้ว <laughs> นี่ครั้งที่3แล้ว และข้อดีของร้านเนี้ยคือแม่งเปิดดึกเว้ยตี 3แม่งก็ยังเปิดโอเคนี่มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้คืออะไรฮะ
นี่ แลมช็อป ครับ แลมช็อป เป็น ต้องเรียกแกะหรือแพะ
แกะ
แกะ
Yes.
เป็นแกะขาแกะย่าง
ยกเข้าไปใกล้ๆตัวหน่อย ถ้าเกิดว่ามันไม่แกะ
เป็น
เอออย่างนั้นเลยนะ ไม่ได้กิน
เดี๋ยวเกินไปฮะไม่ใช่กระป๋อง เป็นแกะชาวาม่าแกะแล้วคือที่ชอบอ่ะเพราะว่าแม่งย่างดีมากเว้ยแม่งย่างโคตรดี แบบข้างนอกกรอบแล้วก็ข้างในสุกกำลังดี
เขาเรียกว่าย่างสามขุม
เฮ้ยนั่นมวย พวกแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมว่าเรารีวิวละขอนี่เลย
เฟรนช์ฟราย
แลมช็อปเดี๋ยวอ้าว แลมช็อปนี่
แย่งมา
ตรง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 จิ้ม แป้งตาม คือแม่งโคตรดีอ่ะ เป็นหนึ่งในร้านที่ถ้าเกิดว่าใครมาที่ Qatar เนี่ยผมแนะนำเลยให้มา
ชื่อร้านว่า
คือ ชื่อร้านว่า เปิดสคริปต์แป๊บนึง <laughs> จู่ๆแม่งลืมชื่อร้านไอ้เหี้ย มึงไงวะมึงจำไปทุกอย่างอ่ะ
มาม่า
มัมมาระ
มาม่าเหรอ
มัมมาระ
marmaraistanbul รู้ไหมว่า marmaraistanbul เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย คำว่ามามาร่าเนี่ยมันเป็น เมืองที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศตุรกีซึ่งจะเรียกว่าเมืองอ่ะมันก็ไม่ถูกเว้ยพี่มันจะเป็น เหมือนภูมิภาคหรือถ้าบ้านเราก็พวกเหนืออีสานอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ฮะแล้วคือถ้าเลยไปก็แถบบัลแกเรียละบัลแกเรียก็พวกโยเกิร์ตอย่างที่เราก็รู้อย่างเงี้ยนะตัวเมืองมันจริงๆอะครับมันคือเมืองอิสตันบูลก็คือตามชื่อนี้เลยก็คือ marmaraistanbul ก็คือเป็นเมืองตัวอาหารตุรกีอ่ะจริงๆแล้วประวัติอ่ะมันไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันจะหวือหวาหรือว่าช้านานแต่ว่าที่ Qatar จะมีอาหารตุรกีแบบเยอะมากเลยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆด้วยความที่หนึ่งมันใกล้กันอารยธรรมมันก็เลยแบบไหลเข้ามาสองเลยอ่ะก่อน สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับที่ Qatar เนี่ยมันเคยเป็นเมืองขึ้นมาก่อนเคยเป็นเมืองขึ้นของตุรกีมาก่อนฮะจนหลังสงครามโลกที่หนึ่งอ่ะปี1916เนี่ยอังกฤษก็เข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็ยึดอำนาจไปดูแลแล้วช่วงหลังก็มีการรัฐประหารอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้ Qatar เนี่ยกลายเป็นรัฐอิสระแล้วก็เป็นประเทศได้ถึงทุกวันนี้ฮะมันก็เลยไม่แปลกที่เรื่องของอารยธรรมของอาหารเรื่องของอารยธรรมของความเชื่อหลายอย่างเคยไปลองพวกชาวาม่ากับร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่มีความหรูหน่อยอ่ะมีความหรูมีความ high grade หน่อยอ่ะคือมันอร่อยหน่อยแต่ มันเหมือนอาหารพวกนี้มันเป็นอาหารที่อยู่กับอีกชั้นหนึ่งอ่ะมันเป็นอาหารที่อยู่กับแบบชนชั้นกลางชนชั้นล่างอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ไอ้ความดิบอ่ะความดิบความถูกความชาวบ้านอ่ะแม่งเลยทำให้แบบรสชาติถึงกว่าแต่ไม่ได้บอกนะว่าร้านแบบแพงๆร้านดีๆมันจะไม่อร่อยคืออร่อยเหมือนกันแต่ว่าสไตล์แม่งจะแบบ คนละทางเลยเหมือนอาหารคนละประเทศเลย อารมณ์คล้ายๆกับ อาหารไทยที่ ร้านหรูๆก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งส่วนร้านบ้านๆก็จะอีกรสชาติหนึ่งอะไรเงี้ย คือโคตรเจ๋งครับนั่นแหละฮะอย่างนี่ก็เป็นคร่าวๆคร่าวๆว่า ประวัติของ Qatar อะไรอย่างเงี้ยมีอาหารพวกตุรกีได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะคือผมคงไม่เจาะลึกมากนี่ไม่ใช่สารคดี National Geographic อยากรู้ก็คงไปเปิดวิกิพีเดียไม่ก็ไปหาสารคดีดูนะฮะ108 บาทเนี่ยถูกมากเลยนะสำหรับ4คนอ่ะ เพราะว่าอาหารเต็มโต๊ะเลย
อีกอย่างหนึ่งเอสเลี้ยงเลย
อ้าว
อะไรนะ
เอสเลี้ยง
อ๋อ
ค่าถ่าย
โอเค
ค่างานก็ต้องเลี้ยงกันหน่อย แล้ว
เรียกว่าอัดฉีด ช่วยมันพูดหน่อย
ไอ้เหี้ย กว่าจะมีสำนึกนะไอ้สัตว์
นะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูผมไม่ดูราคา คือจริงๆแล้วไม่ต้องกินถึง100ก็ได้ จริงๆอ่ะกินแค่เนี้ย20ก็ได้คือถ้ามาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย20ถ้าเป็นแลมช็อปอ่ะ25ไก่อ่ะ20กินคนเดียวอ่ะอิ่มยังไงแม่งก็อิ่มเชื่อผมดิคือผมตัวขนาดเนี้ยยังเกือบอิ่มอ่ะแต่ไม่อิ่มนะผมต้องสั่งนี่เพิ่ม มันอดไม่ได้จริงอดไม่ได้จริง ลองดูครับที่ร้านนี้ใน Qatar มี3สาขาไป search ชื่อเราเองไม่ได้สปอนเซอร์ โอเคเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ